สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มากดทำรายการขอรายการเดินบัญชีนะครับ หรือ statement นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน Internet Banking ของธนาคารออมสินนะครับ มีวิธีการและขั้นตอนยังไงนะครับ ตามเข้าไปชมในคลิปเลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาทำการรายการเดินเงินหรือว่า statement นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ ซึ่งเป็น Internet Banking ของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆที่ใช้แอปพลิเคชัน mymo นะครับ ก็คือใช้แบงก์ของธนาคารออมสินแล้วก็สมัคร Internet Banking ไปแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันอย่างนี้นะครับ เป็น shortcut อยู่ที่หน้าเมนูของเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าจะเป็นของ iPhone นะครับผม ครับ เมื่อมีแอปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปครับก็รอสักครู่ครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ทำการใส่รหัสผ่านหกหลักครับ หรือเพื่อนคนไหนที่อาจจะทำการปลดล็อกโดยใช้สแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็กดสแกนลายนิ้วมือได้เลยนะครับ ผมเป็นระบบใส่รหัสผ่านนะครับ ผมก็จะใส่รหัสผ่านก่อน สักครู่ครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าก็จะเจอสารบัญหรือเมนูหลักของแอปพลิเคชัน mymo นะครับ ซึ่งจะมีช่องให้เราให้เราเลือกทำรายการนะครับ แต่เราไม่ต้องไปสนใจตรงช่องนี้นะ หลักๆนี้เพื่อนๆลงมาดูด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ จะเจอหน้าแรก เจอบัญชี เจอประวัติ เจอบิล แล้วก็การตั้งค่าครับ เพื่อนๆเข้าไปตรงบัญชีนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงบัญชีครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาครับ เพื่อนๆจะเจออะไรครับ มันจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีของเราครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ เป็นบัญชีของเรา ผมมีบัญชีหนึ่งแล้วก็ผมก็ได้ซื้อสลากออมสินครับ เขาจะแจ้งรายละเอียดไว้ว่าผมมีธุรกรรมอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดไปตรงบัญชีนี่แหละครับ เพื่อนๆอยากได้บัญชีไหนก็เลือกบัญชีนั้นนะ แต่ผมมีบัญชีเดียวก็เอาบัญชีนี้แหละ เมื่อเลือกบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องเตรียมอะไรอีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อนๆจะต้องเตรียมสมุดบัญชีด้วยนะครับ สาเหตุที่ต้องเตรียมสมุดบัญชี เพราะว่าการขอรายการเดินบัญชีเนี่ย จะต้องกรอกรหัสนี่ฮะ กรอกรหัสหมายเลขบัญชีครับ ให้ครบนะครับ ถึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ รายการเดินบัญชีกดไปเลย พอกดเสร็จปุ๊บก็จะเจอหน้าจอนี้ครับ เห็นไหมครับ ถึงเวลาที่ต้องใช้หมายเลขบัญชีแล้วครับ ของบัญชีนี้ครับ มันจะเป็นเขียนว่าของบัญชีผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แล้วก็ลงท้ายอย่างนี้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นจุดไข่ปลาครับ ให้เราได้ทำการเติมครับ ให้ถูกต้องนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ ครับ เมื่อใส่เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าถัดมาจะเขียนว่าขอรายการเดินบัญชีครับผม แล้วก็จะมีบัญชีเงินฝากของเราครับ เป็นประเภทอะไรก็จะบอกด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีอีเมล อีเมลนี้จำเป็นต้องมี เพราะว่าสาเหตุว่าหลังจากที่เราได้ทำการขอรายการเดินบัญชีเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัว statement เองเนี่ยก็จะเข้าไปในอีเมลนี้นะครับ ต่อมาเราต้องสิ่งที่เราต้องเลือกต้องเลือกอะไรอีกครับ เห็นไหมครับ มันจะมีด้านขวาครับ มีระยะเวลากับภาษาครับ ซึ่งอ่ะเอาตรงภาษาก่อนแล้วกัน ภาษาเนี่ยจะมีให้เลือกภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเราก็เลือกภาษาไทยไปครับ หรือเพื่อนคนไหนที่อยากได้ภาษาอังกฤษก็เลือกภาษาอังกฤษไป statement ก็จะเป็นรูปแบบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนระยะเวลาครับคราวนี้ระยะเวลาเนี่ยมันจะมีระบุให้เราเลือกครับว่าต้องการขอ statement ย้อนหลังนานเท่าไหร่ครับ ก็จะมีตั้งแต่เดือนละเฉพาะเดือนล่าสุดครับสามเดือนย้อนหลังหกเดือนย้อนหลัง หรือว่าระยุระบุระยะเวลาครับอ่ะสมมติระบุเห็นไหมครับ จะเริ่มจากไหนเราก็ทำการระบุไปครับนี่ฮะย้อนกลับไปอย่างนี้ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม แต่ผมจะเลือกเพียงสามเดือนหรือหกเดือนนะครับ ซึ่งปกติทำไมถึงเลือกถึงสามเดือนหรือหกเดือนใช่ไหมครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่เราไปขอทำธุรกรรม หรืออย่างเช่นว่าเราไปอขอขอรายการเดินบัญชีเนี่ยเขาก็จะเอาปกติธนาคารอย่างไปขอเงินกู้หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะใช้อยู่ประมาณสามเดือนถึงหกเดือนนะครับผม ผมก็จะเลือกเพียงแค่สามเดือนครับ เป็นตัวอย่างนะสามเดือนย้อนหลังก็กดไปเลยครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันอัตโนมัติอยู่แล้วเห็นไหมฮะ ก็จะมีกรกฎาถึงกันยาประจำปีหกสี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีเป็นรูปวงรีที่เขียนว่าส่งคำขอครับ เราก็กดลงไปเลยนะครับ เมื่อกดลงไปปุ๊บเห็นไหมครับ ขอรายการเดินบัญชีสำเร็จคำขอถูกส่งแล้วก็จะเป็นเหมือนสลิปขึ้นมานะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่าบัญชีอะไรอีเมลเข้าอีเมลอะไร ระยะเวลาที่ขอเห็นไหมครับจะเขียนไว้เลยว่าสามเดือน เป็นภาษาอะไรบอกครับ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นครับ ครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนนี้นะครับ พอเสร็จขั้นตอนเสร็จปุ๊บเราจะไปอะไรครับ เราก็ไปที่อีเมลครับ ที่ผมบอกว่าเราจะเป็นต้องใช้ คือหลังจากที่เราได้ทำการขอนะครับ รายการการเดินเงินหรือ statement นั่นเอง ผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ ก็จะเข้าตามอีเมลที่เราแจ้งไว้ก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะ mymo เข้ามาครับเพิ่งส่งเข้ามาเลยนะครับ หลังจากผมขอเมื่อกี้ก็จะมีชื่อผม หลังจากนั้นเรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นข้อความมาตรฐานครับของธนาคารออมสินนะครับ ก็เรียนเป็นใครของใครครับ รหัสอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย รหัสของคุณคืออะไรก็ก็จะบอกครับ หลังจากนั้นครับก็จะมีหมายเหตุต่างๆเป็นภาษาอังกฤษแล้วจะมีนี่ครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ครับ ซึ่งผมก็จะกดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นยังไง มีรหัสผ่านปกป้องครับ รหัสผ่านคืออะไรครับ รหัสผ่านรหัสเนี่ยนะครับ ที่ในการใส่เปิดดูไฟล์นะครับ พี ดี เอฟ ก็คือ ก็อันแรกก็จะเป็นรหัสโดยใส่วันเกิดของเรานะครับผม หากเป็นอ่าอย่างเช่นเกิดวันที่สองเนี่ยก็ใส่เป็นศูนย์สองนะครับผม และเป็นเดือนครับ หากเป็นเดือนที่มีตัวเลขหลักเดียว เช่นเดือนสองก็คือเดือนกุมภาพันธ์เงี้ย ก็จะเป็นศูนย์สองอีกทีครับ แล้วก็หลังจากแล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นปีเกิดเราเป็นสี่หลักก็คือเป็นพุทธศักราชนะครับผม อย่างตัวอย่างนะครับ วันวันที่เกิดสองหลักนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นตัวนี้ อย่างคนนี้นะครับเขาเกิดวันที่สองมกราปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมครับ รหัสผ่านในการเปิดดูไฟล์ก็จะเป็น ศูนย์สอง นะครับ เดือนคือเดือนหนึ่งนะครับ ก็เป็นศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยพุทธศักราชที่เกิดคือสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ ครับผม เราก็จะมาเปิดกันครับ ก็กดเข้าไปครับ เมื่อเปิดเข้าไปปุ๊บ เอกสารนี้มีการมีรหัสผ่านปกป้องครับ นี่ไงฮะ ที่ผมจะบอก เราจะต้องใส่รหัสผ่านเข้าไป ผมก็จะใส่รหัสผ่านผมเข้าไปนะครับ เมื่อใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับผม เราก็กดไปครับ นี่ครับ มันก็จะมีรายละเอียดครับผม อันนี้เป็นเดือนเดือนนะครับ อันนี้ของเดือนเจ็ดครับ ผมมีธุรกรรมอะไรบ้างครับ อันนี้นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาเป็น statement อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเอกสารอื่นครับ เดือนถัดมาครับ อันนี้เป็นเดือนอะไร มันจะให้มาสาม สามไฟล์นะครับ สามไฟล์คือแทนแต่ละเดือนนะครับ รายการเดือนแต่ละเดือนนะครับผม ถ้าถ้าเป็นหกเดือนก็จะมีหกอ่า พี ดี เอฟ หกไฟล์นะครับ เดี๋ยวก็กดไปนะครับ ข้างล่าง อันนี้เป็นของเดือนแปดครับ เมื่อกี้เดือนเจ็ดเดือนแปด แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวจะเป็นเดือนเก้านะครับ ขอสามเดือนนะครับผม อันนี้เดือนแปดนะครับ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวอันสุดท้ายครับ นี่เป็นของเดือนเก้าครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเดือนเก้าครับ ผมมีธุรกรรมอะไรบ้างครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นอันนี้เขาจะมีชื่อบัญชีประเภทบัญชีเลขบัญชีอะไรทั้งหมด แจ้งชัดเจนครับผม นะครับผม ก็เสร็จสิ้นครับ หลังจากเข้าดูเสร็จก็จบครับ แค่นั้นเอง เราเราเช็คนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ ในการขอรายการเดินบัญชีหรือ statement การเดินเงินนะครับ ของธนาของธนาคารออมสินโดยผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับผม ครับผมก็สำหรับการขอรายการเดินบัญชีนะครับ หรือ statement ผ่านแอปพลิเคชัน mymo เป็น Internet Banking ของธนาคารออมสินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการขอ statement นะครับ โดยที่เราก็จะใช้ statement ตรงนี้นะครับ ในการไปขอกู้หรือว่าทำ finance หรือว่าลักษณะคือใช้ทำใช้ธุรกรรมตรงนี้ในการที่ไปยืนยันเกี่ยวกับเรื่องบัญชีของเราอย่างว่าคุณทำบัตรเครดิตหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำการเอาไปยื่นเขาได้นะครับ ซึ่ง statement ตรงนี้นะครับ ก็ธนาคารเขาก็ออกให้ ซึ่งจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราก็อาจไม่ต้องเสียเวลานะครับ ในการที่จะต้องไปติดต่อกับธนาคารโดยตรง ซึ่งต้องรอคิว แล้วก็ต้องไปที่ธนาคารนะครับ ในช่วงโควิดนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำขอรายการเดินเงินนะครับ หรือ statement นะครับ ของธนาคารออมสินโดยผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ